นอยากให้พ่อแม่พี่น้องมาได้สัมผัสด้วยตนเองเนาะ
เพิ่นมาบ่ได้ดอกสาวสมหวังทางบ้านเฮาเข้าบ้านเฮาน่ะยากหลาย
กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง F C เด้อทุกคนทุกคนเนาะบ่ว่าสิเป็นทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศสาวสว่างก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวสว่าง Channel โดยมื้อนี้ก็มาพบ กับสาวสว่างแล้วก็ไผนี่แนะนำตัวแหน่
โดยกราบสวัสดีเด้อ F C น้องสาวสมหวังก็มีชื่อว่าบ่าวไซโย เป็นผู้ถือกล้องให้น้องสาวสมหวังแล้วก็ตัดต่อเอียงเกี่ยวอยู่ฝั่งไทยฝั่งไทยเพิ่นก็ว่า
แล้วก็ เป็นตากล้อง คล้ายๆว่าผู้จัดการคนหนึ่งเลยเนาะ
แม่นโดยก็มื้อนี้มาพบมาพ้อกับอ่า
สาวสว่างแล้วก็บ่าวไซโย
โดยก็บรรยากาศก็คือฝนตกฝนตกรินเนี่ยเนาะเฮ้ยน้อง
ฝนตก แม่นข้างหลังนี่ก็เป็น
ไปทางใดก็บ่ได้
เป็นนาสาวสว่างเนาะ
บรรยา แม่นบรรยากาศก็
เป็นตานอน
ฝนตกซี้ก็ทางเปื้อะเปื้อนเราไปไสก็บ่ได้
แม่น
ไปก็ย้านเกิดอุบัติเหตุทางมื่นเด้
แม่นมาเมื่อวานนี้ก็ขนาดตกค่อยๆก็ยังพลาดเนาะ
คลิปอ่าออกไปข้างนอกเมื่อวานนี้ไปถ่ายอ่ามาเซอร์ไพรส์หนึ่งหมื่น
แม่น พ่อกับแม่เนาะไปซื้อหมูกระทะ
หนึ่งหมื่นผู้ติดตาม หรือว่าหนึ่งหมื่นผู้อ่าหนึ่งหมื่น Subscribe ต้องขอขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆเนาะ
โดย
ถ้าเพิ่นบ่ติดตามน้องสาวสว่างก็คือสิบ่ฮอด
หนึ่งหมื่นผู้ติดตามแน่นอน
แม่น ก็ต้องแสดงความยินดีกับน้องสาวสมหวังเพิ่นคือกัน
โดย
ที่เพิ่นได้มีมื้อนี้เนาะเราก็บ่มีหยังให้
แม่น
บ่มีหยังฝากหยังต้อนเพิ่น F C
แม่น
มีแต่คำว่าขอบใจ
ขอบใจและขอบคุณเนาะ
แม่นถึงมันสิบ่มีหยังให้ก็มีแต่คำว่าขอบใจนี่แหละเนาะขอบขอบใจจากใจนี่แหละ
แม่น แม่น
ต้องขอขอบบุญขอบคุณ F C สุขุสุคนเด้อที่เมตตาน้องสาวสมหวัง
โดย
ที่ให้เพิ่นมีผู้ติดตามหนึ่งหมื่น Subscribe อ่าทางบ่าวไซโยก็บ่มีหยังฝากหยังต้อนมีแต่คำว่าอวยพรให้นี่แหละก็ขอให้
โดย
F C ทุกคนอ่ามีสุขภาพเข้มแข็งอ่าโชคหมานร่ำรวยร่ำรวยเนาะก็นอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็
โดย นอนตื่นได้เงินแสนเนาะ
แม่นก็ขอให้เพิ่นปราศจากโรคภัยไข้เจ็บอ่า
เออ
สาธ
สาธุเนาะ
ุ บรรยากาศก็ดีหลายแต่ว่ามันบ่มีแดดฝนตกรินนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่นเราก็บ่สามารถไปเฮ็ดคอนเทนต์หรือว่าถ่ายคลิปอยู่หม้องอื่นได้
แม่น โดย
สิถ่ายอยู่ไร่นาตัวเองก็
ตอนแรกก็ว่าสิ
บ่ให้
ให้สาวสว่างลงให้นา แต่ว่าบรรยากาศแล้วก็สถานที่มันบ่ให้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็เลย
แม่น
ฮะเอา มานั่งนี่แหละนั่งล้มกันนี่แหละนั่งเล่นนั่งหัวกันนี่แหละเนาะ อืมเฮาก็
แม่น
บรรยากาศมันไปไสบ่ได้เนาะเออน้องมันก็คือว่าแหละฝนตก ริน
ถ้าสิไปถ่ายอยู่ไร่นาก็ย้านโทรศัพท์ตกน้ำเนาะ
เออมัน
ตกน้ำแล้วก็ย้านน้ำถูกโทรศัพท์อีกบัดนี้
โอกาสก็
จักหน่อยเป็นงอมๆแงมๆไป
<laughs> ก็สิบ่มี
บ่มีแนวถ่ายบัดนี้
เออบ่มีแนวอัปคลิปลงให้สู่พ่อแม่พี่น้องเอฟ
พ่อแม่พี่น้องเบิ่งบัดนี้
ซีเบิ่งเด้บัด มันก็ต้อง พู้นแหละถ้า
ฝนเซาเนาะ
แม่นบรรยากาศมันมันพู้นแหละ
ฝนเซาพู้นแหละสิได้ลงไร่เดี๋ยวสิได้บ่าวไชโยออกกล้องออกกล้องนั่งคู่กันครั้งแรก
ก็ดีใจหลายที่ เอฟ ซี เพิ่นเมตตาน้องสาวสมหวัง
โอ้ ตื่นเต้นบ่
บ่มีหยังตื่นเต้นอยู่ก็ บ่หลายปานใดเฮาก็ชินๆแล้ว เพราะว่า ก็ลืมไปเองเฮาออกกล้องดูเนาะ
โดย
สาวสว่างคือกันแหละแรกๆก็
แรกๆโอ้ยข้อยเว้าบ่ได้ส่ำนี้ซ้ำแรกๆข้อยนั่งยิ้มซื่อๆ
ติ ต้องขอขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆบ่มีหยังฝากหยังต้อนเพิ่นแหละมีแต่คำว่าขอบมกขอบใจหลายๆขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆ
โอ้โฮแม่น โอ้ย
บรรยากาศก็ ที่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ้านนอกบ้านนา ฝนตกลิ้นแท้แท้ที่แหละ
แม่นอยากให้พ่อแม่พี่น้องมาได้สัมผัสด้วยตนเองเนาะ
เพิ่นมาบ่ได้ดอกถ้าสิว่าทางบ้านเฮาเข้าบ้านเฮาเนี่ยยากหลาย ทางโอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มันบ่แม่นหรูหราคือกรุงเทพ กรุงไทยดอกมันก็ที่แหละมาบ้านนอกบ้านนามันก็ ทางมันก็มีแต่ขี้ตม เพิ่นใส่ชุดงามๆนี่ก็สิเปื้อนชุดเพิ่นได้
รถใหญ่ขี่ไกลขี้ตมเปียกใส่อีกบัดนี้
โอ้ยบึ้นแล้วเออ บรรยากาศมันโอ้ลำบากหลายพ่อแม่พี่น้องทางนี่
แม่น
คือว่าขี่ไวนี่โอ้ยโอกาสที่เกิดอุบัติเหตุก็หลาย
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้เลยเนาะ
โอ้ ทางมันมื่นเด้
แม่น
ทางน้ำอยู่ซี่น่ะฝนตกรินอยู่ซี่น่ะโอ้ยทางเปื้อน บางคนก็มีได้
แม่น
เอฟ ซี สาวสว่างมาหลิ้นตอนนั้นก็ คือว่าพลาดล้มว่ะโอ้ย
ลง เพิ่นบ่คุ้นเคยกับเส้นทาง
โอ้ก็ต้อง
แม่นล่ะ
ผู้ไปผู้มาก็ต้องระมัดระวังแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้องขับขี่ก็
แม่น
ค่อยไปค่อยมา ว่าฝนตกฟ้ารินจังซี่ก็มันทางเปื้อนทาง มื่น
แม่น
มันก็ สิเกิดอุบัติเหตุนะก็ ฝากพ่อแม่พี่น้อง ระมัดระวังไปไสก็
แม่น ก็ช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยเนาะ
แม่น
ก็อยากฝากพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี เบิดซุผู้ซุคนก็รักษาสุขภาพตนเองนะเนาะเพราะว่าสาวสมหวังกับบ่าวไชโยก็เจ็บคอ
บรรยากาศเปลี่ยนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่น
ครับ
วานนี้แดดมื้อนี้ฝนเนาะ
แม่น
สภาพ อ่า
มันเปลี่ยนได้ตลอด
ร่างกายเราเปลี่ยนนำบ่ทัน
ปรับ ปรับอ่า
อุณหภูมิบ่หรือว่าจั่งใด
ภูมิร่างกายของเรามันบ่ทันนะ
แม่น ภูมิต้านทานเนาะ
แม่นก็คือที่แหละพ่อแม่พี่น้องก็ต้องรักษาสุขภาพนำแหละ
แม่น
เป็นหวัดเป็นไอก็หลาย
แม่น
ช่วงนี้ก็เป็นช่วง ที่ฝนตกเนาะ
แม่น ฝนตก
อืมคือว่า
เดี๋ยวตกเดี๋ยวแดด
แม่นคือว่าบ่าวไชโยเห็นเพิ่นข่าวอะ ก็สิตกฮอดห้ามื้อพู้น
ตกฮอดวันที่ห้าบ่จ๊ะ
แม่นคือคือซี้แหละถ้าบ่าวไชโยฟังบ่ผิด
อ่า น้ำท่วมคักคักทุกคนเลย สิได้ไปปักตะไคร้เด้อบัดนี้ได้ <laughs>
สาวสมหวังปักแต่ไข่ว่านี่บ่ได้ผลเด้อไอ้ปักปักผิดสูตรไปจักบ่
โอ้ สงสัยท่องคาถาผิด
โอ้ย
สงสัยท่องคาถาผิดเนาะ
ก็เว้าหยอกเว้าหัวกันไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ยคือคือซี้แหละคือพ่อแม่พี่น้องเห็นนี่แหละ
เนาะ ก็นั่งคุยกันซื่อซื่อก็อาจสิน่าเบื่อซีเรียสก็บ่ดีเนาะ
อืม นั่งคุยกัน
เราต้องหยอกกันนำไปนำ
โดย ก็มี เอฟ ซี เพิ่นก็คอมเมนต์มาอยู่ว่าโอ้ย กล้องนี่คือซูมออกซูมเข้าแท้เวลาถ่ายอ่ะโอ้ย ก็ต้องเดี๋ยวพอไชโยก็สิปรับปรุงให้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อสามารถติชมได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยถ้าผิดพลาดประการใด
โดย ขอโทษขออภัยนำเนาะ แม่น
บ่าวไชโยก็บ่ได้เก่งขนาดนั้นดอกก็มาสิแหละมาแลกเปลี่ยนความรู้กัน บ่าวไชโยก็โอ้ยบ่ได้เว้าว่าบ่าวไชโยเก่งเป็นเบิดทุกสิ่งทุกอย่างบ่แม่นจั่งซั้นพ่อแม่พี่น้อง
มื้อนี้กล้องนิ่งเด้อมื้อนี้
แม่น กล้องนิ่งเด้
<laughs> มื้อนี้บ่มีคนจับกล้องมื้อนี้
ผู้ถ่ายนั่งอยู่นี่เด้ โดยพ่อแม่พี่น้องก็เว้าหยอกเว้าหัวกันไปเนาะ
แม่น
โดยก็สามารถติชมได้ก็คือบ่าวไชโยบอกนั่นแหละบ่าวไชโยก็ อาจจะเฮ็ดไปก็อาจบ่รู้โตนำเนาะก็
แม่น
ต้องให้พ่อแม่พี่น้องผู้เบิ่งนำก็ติชมบ่าวไชโยได้ผู้ที่ตัดต่อแล้วก็
แม่น
คอนเทนต์ แนวใดมันบ่เหมาะสมบ่าวไชโยก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำเด้อ
เนาะโดย
แนวใดเราเฮ็ดผิดพลาดไปเราอาจจะบ่รู้โตเด้เนาะ
แม่น บางเทื่อเราเฮ็ดไปแบบบ่รู้ตัว
แม่น
ต้องขอโทษขออภัยหม้องนี้นำเนาะ เพราะว่ามันก็อาจจะมีผิดพลาดกันได้
แม่น คนเรามันมีผิดพลาดกันได้เบิดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็
โดย
มีต่างแต่ว่าผิดพลาดน้อยผิดพลาดหลายเท่านั้นแหละ
แม่น
ก็สามารถติชมได้คือบ่าวไชโยบอกหั้นแหละบอกพ่อแม่พี่น้องสามารถติชมได้ เฮ็ดหยังผิดพลาดไปเนาะเรา บ่สามารถรู้ได้เบิด
แม่น
คำเว้าคำจาอ่าอันใดที่เราเว้าออกไปแล้วบ่ถูกอกถูกใจพ่อแม่พี่น้อง ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำเด้ออืม
โดย
เทื่อคำเว้า
ก็มันไหลๆหลุดออกไปเนาะ
แม่น
เราหยุดบ่ทันเบรกบ่ได้บัดนี้
ครับ แม่น เราเว้าบ่รู้โตนำบางเทื่อก็ ก็บ่มีหยังหลายดอกพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็
แม่น
มาเปิดคลิปให้พ่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศฝนตกรินซี้แหละบ้านนอกบ้านนาเรา อ่า
เดี๋ยวจักหน่อยสิบังคับบ่าวไชโยไปถ่ายวิวบรรยากาศอยู่ไร่นาให้พี่น้องเบิ่ง
โอ้ยตาย กล้องสิบ่พลาดบ่
ต้องจับแน่นๆเนาะ
อ่ะสำหรับคลิปนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องก็บ่มีหยังหลายก็
โดย แม่น
อัดคลิปมาบอกพ่อแม่พี่น้องนี่แหละถ้าเฮ็ดผิดพลาดไปเนาะ
แม่นก็ต้องขอโทษขออภัยนำ
ก็อยากให้พ่อแม่ พ่อแม่พี่น้องติชมได้
แม่น
ก็คือที่แหละ
เราก็ยินดีรับฟังแล้วก็
แม่นแล้วก็
สิเอาไปปรับปรุงแล้วก็พัฒนาตัวเอง
ปรับปรุงเนาะ โดย ก็สำหรับมือใหม่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่น
ติชมได้เฮาก็บ่ได้เก่ง
แม่น
อ่ะเฮามือใหม่เฮาก็อาจจะบ่เก่งส่ำผู้เพิ่นที่เฮ็ดมาก่อนเนาะเฮาก็เป็นอ่ายูทูบเบอร์ครั้งแรกก็ว่าได้ยังบ่ชินยังบ่ถนัดการเว้าการจาอ่าพูดเว้าพูดหยังก็ยังบ่ถนัดปานใดเด้
แม่น แม่น
เออเฮาก็ที่แหละคำเว้าคำจาโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบไว้เพียงเท่านี้แหละเนาะ
แม่น
อืมแล้วก็
ฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะกดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงกำลังใจเนาะ
อืม ต้อง
ตอนนี้หนึ่งหมื่นซับแล้วก็ฝากติดตามกันต่อไปเนาะเพราะว่า
แม่น โดยก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณ
แม่น
Fc
ทุกๆท่านเนาะ บ่ว่าสิเป็นภายในฝั่งลาว
แม่น โดย
ฝั่งไทยหรือต่างประเทศ เราก็ขอขอบอกขอบใจหลายๆเนาะ
โดย โดยเพิ่นหลายๆมีแต่คำอวยพรเด้อให้เพิ่นเนาะ
โดย แม่น
ก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าสู่ได้ความไข้อย่าสู่มีเด้อปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นสมความมุ่งมา่ปรารถนาอายุมั่นขวัญยืนความเจ็บอย่าสู่ได้ความไข้อย่าสู่มีอ่าโรคภัยไข้เจ็บก็ขอให้หายไปเด้อสา
แม่น สาธุ
ธุอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็
เดี๋ยวจะบ่เพียงเท่านี้แล้วเนาะ
โดยสุดท้ายนี้ก็ให้ชาวสุวรรณได้บอก
ไป <laughs>
เนาะช่องชาวสุวรรณ
โดยจ้ะ สำหรับคลิปนี้สาวสว่างกับบ่าวไชโยก็จะได้จบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วพ่อแม่พี่น้อง
โดย
ก็และไว้พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้า แต่ว่าสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอก เราก็มานั่งโอ้ลมกับพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็พ่อแม่พี่น้องอยากติชมหม้องใดก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลย เพราะว่าเราก็ยินดีแล้วก็รับฟัง จะเอาไปปรับปรุงพัฒนาตนเองให้ดีขึ้น เพราะว่าเราก็ยังบ่ทันได้เก่งปานใดเนาะ
แม่น
โดยสำหรับคลิปนี้สาวสว่างกับบ่าวไชโยก็จะได้กล่าวคำว่าสบายด
สบายดี
ี